รอ สลามค่ะสวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่ทำงานแล้วตอนเช้า ก็ก่อนจะเริ่มทำอะไร ทำความสะอาดโต๊ะนิดนึง <laughs> เพราะว่าหยุดไป2 วันเสาร์อาทิตย์เนาะ
เสร็จแล้วนะคะ เราก็ได้เวลาเปิดกระเป๋าเอาโน้ตบุ๊กออกมาทำงานกันแล้วจ้า ในทุกๆเช้านะคะ ก่อนจะเริ่มทำงานนะคะปุ๊กกี้ก็จะพยายามที่จะดูนะคะว่าเราเนี่ยวางแผนที่จะทำอะไรไว้บ้าง ก็เช็ค list to do ของเรานะคะ ถ้าเกิดอะไรที่นึกออกก็จะเพิ่มลงไป และวันนี้นะคะก็เป็นวันเวรประจำของเรานะคะปุ๊กกี้ก็ได้ไปทำความสะอาดด้านหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ของสำนักงานก็โอเค ก็เริ่มมานั่ง checklist ว่าจะทำอะไรบ้างนะคะ ทำงานไปสักพักหันไปเห็นปากตัวเองนะคะ ซีดมากนะคะ ก็ขอเติมลิปนิดนึง ค่ะ เริ่มได้แล้วนะคะ โอเค พร้อมแล้วปากมาแล้วค่ะ เริ่มทำงานกันเลย ค่ะในการสรุปนะคะเราก็ต้องไปหาเรื่องเดิมนะคะที่เราเนี่ยได้รับนะคะเพื่อนำมาประกอบการสรุปในครั้งนี้นะคะทุกครั้งที่เวลาเราทำงานเนี่ยเราก็ต้องมีเรื่องเดิมเนาะเพื่อให้เกิดความ เข้าใจง่ายแล้วก็ตรงกันนะคะ ทำงานไปนะคะพอมาดูเห็นเหนียงตัวเองแล้วตลกมากเลยนะคะนี่ฉันต้องลดความอ้วนด่วนใช่ไหม ค่ะเวลานั่งทำงานนะคะก็ค่อนข้างจะแบบว่าเครียดแล้วก็จริงจังนิดหนึ่งนะคะเวลาทำงานเพราะว่าจะต้องใช้สมาธินะคะ <laughs> แต่ก็ทำให้เรานะคะได้งานที่ ดีแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นเนาะ งานแล้วนะคะตอนนี้ก็ต้องให้กำลังใจตัวเองสู้ๆอีกนิดเดียวค่ะ งานของเรานะคะก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะ ตอนนี้ก็รอปริ้นอย่างเดียวแล้วสู้ๆจ้า สำหรับวันนี้ใกล้จะเสร็จแล้ว
ฮัลโหล ค่ะ ก็ตอนนี้งานสำหรับวันนี้ที่ วางแผนไว้ที่เขียนไว้ใน list to do ก็เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ บ่าย 3:30 เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นแบบ รีแลกซ์และ ดีใจ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะ เช็คเกี่ยวกับ งานแบบทั่วไปแล้ว เพราะงานที่ทำ list to do ไว้ก็เรียบร้อยแล้ว Let's go ก็คือเดี๋ยวจะเช็ค Facebook ของ หน่วยงานแล้วค่ะ ไปกันเลย
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ทำการอัปโหลดข้อมูลใน Facebook ห้องสมุดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็โอเค สำหรับในวันนี้นะคะตามติดชีวิตการทำงานใน1วันของปุ๊กกี้นะคะก็ เพียงแค่นี้นะคะไว้ติดตามชมกันใน EP ถัดไปนะคะบ๊ายบาย